เนี่ยเจริญพรเด้อ ญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ รักไทยเสาร์วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ก็เป็นวัน ศีลน้อย ศีลนาก็ออกพรรษาเนาะ ออกพรรษาลาพระเจ้า ไม่ได้ลาไปใส่เนาะก็เป็นคำเว้าซื่อๆล่ะตาม คำเว้าคำจ่าเว้าไป นะ แต่ว่าถ้าพูดอยู่ในทางธรรมแล้วก็บ่มี การล่าไปใส่ดอก การอยู่กับธรรมชาตินี่แหละอยู่ใส่ก็ได้ศึกษาธรรมะ ได้เห็นธรรม ได้พิจารณาธรรม ความสุขที่แท้จริงในพุทธศาสนามันก็หมายถึงความสงบ นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ความสงบก็คือความสงบของจิตของใจนั่นแหละไม่ได้สงบ ทางวาจาหรือการกระทำภายนอกดอก มีเสียงมี รูปมีอย่างให้ได้สัมผัสทั้งนั้นแหละข้างนอก แต่หมายถึงข้างในใจมันสงบ มันระงับได้ มันว่าเป็นเป็นธรรมชาติภายนอก เราต้องกระทบเราต้องกระแทกกระทัน <laughs> กับข้างนอกอยู่แล้ว แต่ข้างในมันสงบอันนี้มันหมายถึงใจที่สงบ คนทั้งหลายบอกค่อยเข้ามาหาความสุขแท้จริงก็คือใจที่มันสงบ นะเราก็มัวแต่หาข้างนอก คือหากามมาละพุทธเจ้าเป็นว่า คนทั้งหลายมันหมกมุ่นอยู่ในกาม แสวงหากามหากินหาเกียรติ กามนี่เป็นเรื่องที่ต้องดิ้นรนมันว่า เหมือนคือต้อง ต้องเฮอได้อะนะต้องเฮอเห็นในแนวที่ พอใจอะนะนี่เรื่องของกาม ต้องดิ้นรนหาทนไม่ได้ บ่พอใจก็ดิ้นรนที่จะออกจากความบ่พอใจฮะแล้วมันสูญขึ้นมาเฮ็ดแนวใดบ่ให้มันสูญ ถ้ามันพอใจก็มันก็ยึด มันอยู่ซื่อๆมีเป็นเรื่องเรื่องของกามเป็นเรื่องของที่ เรื่องของจิตใจที่บีบคั้น ดิ้นรนนะเห็นบ่สภาพจิตใจมันบ่สงบเห็นบ่ เรื่องกินก็ต้องแสวงหาแต่ว่าเออมันก็เป็นธรรมชาติคนต้องแสวงหามาอยู่มากิน เป็นสิ่งที่ต้องทำหน้าที่อันนี้นะ เรื่องกิน เรื่องเกียรติก็เป็นสิ่งที่ ยึดไว้คนแบะไว้ ยิ่งมีเกียรติหลายมันก็แฮ่งยึด เห็นบ่ได้ตำแหน่งอย่างมา มายึดแหละ เป็นแม่ เป็นพ่อเป็นครูเป็นหมอเป็นตำรวจเป็นนายกแฮ่งยึดเห็นบ่ยึดเกียรติเนี่ยยึดไว้แบะไว้ บอกว่าแฮ่งยึดเท่าไหร่ก็แฮ่งทุกข์เท่านั้น จิตใจมันบ่ได้สงบมันมีแต่ความ มีเห็นบ่มีเป็นเฮา นี่แหละ ฉะนั้นผู้คนผู้หลงในในกามกินเกียรติ มันก็เลยพ้นจากความสงบในจิตใจบ่ได้ เราบ่แสวงหาความสงบที่แท้จริงในใจ ใจที่บริสุทธิ์ ใจที่อยู่เหนือ กามมันน่ะ นี่แหละคือว่าใจที่มาเข้าใจธรรมะ บ่ดิ้นรนกระวนกระวาย ผู้ที่ประสบความสำเร็จ ในชีวิตบ่แม่นผู้ที่ใหญ่โต แต่เป็นผู้ที่มาเข้าใจชีวิตว่า มีความสุขจิตใจที่สงบระงับ บ่กระวนกระวาย รู้สึกว่าโอ้มีความสุขเด้ตอนนี้เนี่ยนี่แหละประสบความสำเร็จแล้ว ประสบความสำเร็จอีหยัง ได้หยังมามันเฮ็ดให้เฮาสุขจริงอยู่บ่ มีแต่เพิ่มความยึด ได้ตำแหน่งใหญ่โตมา เป็นนายคนนายเจ้าคน แห่งยึดว่าเป็นตัวเป็นตนของของเฮาบ่เยอะพัดภาค ได้ตำแหน่งได้ยศก็บ่เยอะเสริมยศเห็นบ่ ก็หลงยึดไปได้นะได้ลาภก็บ่เยอะเสริมลาภ ได้สุขก็บ่เยอะบ่เจอเจอทุกข์ ได้คำสรรเสริญก็บ่บ่เยอะคนให้คนนินทาเพื่อจะได้ยินแต่คำสรรเสริญ อันนี้มันเป็นเรื่องเห็นบ่ความยึด นี่แหละเพิ่นว่าประสบความสำเร็จเพิ่นว่าคนใหญ่คนโตเพิ่นว่าทั้งโลกเขามองแต่ทางทางในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าผู้ที่ เนี่ยมีความสงบระงับจากกิเลสตัณหาพี่ผู้ประสบความสำเร็จผู้ที่ฮู้ว่าชีวิตบ่ต้องดิ้นรนอย่างไร เนี่ยบ่เล่าร้อนจิตใจกระวนกระวายหยังสงบอันเดียวนี่สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีมัน มันเห็นกิเลสตัณหาที่พาทะยานยาก ดิ้นรนขวนขวาย หาเยื่อคือรูปเสียงกลิ่นรสมากินมาเสพ เฮ็ดให้เจ้าของได้เกิดอาการเกิดอารมณ์ในสิ่งกระทบแล้วก็ว่าสุข บ่พอใจก็ว่าทุกข์ แล้วก็พยายาม เนี่ยมุ่งหาแต่ความสุขความสุขอยู่ในนี้แหละ นี่แหละ เพิ่นจังว่าพุทธเจ้าเพิ่นจังว่าโอ้ยเขาไม่ได้ฮู้ดอกคนมันหลงนะมีความเห็นผิดนี่สิมุ่งไปนั่นน่ะ เดี๋ยวเขาก็ฮู้เองดอกสักมื้อนึงว่า สุดท้ายทุกคนก็ต้อง คิดว่าต้องไปเจออย่างความร้อนนั่นแหละความกระวนกระวายใจนั่นแหละสุดท้ายนะ นะแต่ก็คิดไม่ได้คือ คิดไม่ได้เพราะว่าอย่างเพราะว่าว่าบ่ได้มาฟังธรรมก็บ่สามารถคิดได้ว่า ความกระวนกระวายใจนะเฮ็ดให้ทุกข์ ความอยากกิเลสตัณหาในใจนะพาให้แสวงหาแนวที่มันบ่รู้จักจบสิ้น ได้อย่างมากอะ หัวข้าวหาหาของไม่ไปเต็กเห็นบ่ บ่จบสิ้นบ่มีที่สิ้นสุดแหลนไปตาม ความยากของกิเลสตัณหา นี่แหละถ้าว่ามาเข้าใจกิเลสตัณหาเข้าใจธรรมชาติของจิต ที่มันทะยานไปด้วยความต้องการเหยื่อ คือรูปเสียงกลิ่นรสนี่มันจะระงับสงบลงได้ บ่เห็นหยังก็มีความสุขบ่ได้เกี่ยวว่าต้องเห็นแนวสิ่งที่มันงามๆหรือว่ากระทบสิ่งที่มันขี้ร้ายก็บ่ทุกข์เพราะสิ่งต่างๆที่ปรากฏคือธรรมชาติ นี่คือเรื่องของปัญญาที่เกิดขึ้นในใจ นะนี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าความรู้วิชาความรู้ แต่ผู้ที่บ่รู้ก็คือผู้โง่ก็คือผู้มีอวิชชาเด้อวิชชาก็ต้องมีเรื่อง มีตัวกูกับสิ่งปรากฏมันก็เลยทุกข์มันก็เลยสุขมันก็เลยพอใจบ่พอใจกับสิ่งต่างๆแม้แต่เสียงด่าเสียงส้มมันก็มี สุขมีทุกข์ก็ไปกับเสียงเห็นบ่ หลงในภาษาหลงในเสียง ว่ามันเป็น เสียงอีหลีเสียงด่าอีหลีเสียงส้มอีหลีเห็นบ่ แล้วก็ เฮ็ดให้เฮาสุขเฮาทุกข์ได้ กับเสียงนี้ นี่มันมาเป็นจริงเป็นจังกับสมมติของโลก มาเป็นจริงเป็นจังกับภาษาแค่เอามาสื่อสารกันเฮาก็มาหลงยึด คือเจ้าของนี่เกิดทุกข์เกิดสุขในธรรมชาตินี้ได้ นี่เพิ่นเอิ้นว่าบ่รู้ตามความเป็นจริงก็เลย ชีวิตมันก็เลย ไปในความบ่รู้ก็คือความโง่หั่นล่ะ เพลินไปกับการได้เสพ ในสิ่งสุขสิ่งทุกข์ นี่เห็นแนวใดซะเฮาจังสิ เข้าใจธรรมชาติแนวนี้ ถ้าบ่มาฟังธรรมมันก็หมดละหมดโอกาสหมด ในการที่จะเรียนรู้ชีวิต ทั้งที่มี สื่อมาอธิบายก็ยังบ่มาฟังธรรมะบ่มาพิจารณากายใจบ่มีบ่มีการมาพิจารณา ธรรมชาติของจิต ที่มัน นิ่งสงบว่างเห็นบ่จิตว่างจากสิ่งกระทบ โลกเป็นของว่างสุญญโตโลกังโลกคือความว่าง มันสิเข้าใจเลยคำสอนพุทธเจ้าเนี่ย ความว่าง สุญญตานะ มันว่างแนวใดมันไม่แม่นว่าว่างแบบบ่มีมันมีนั่นแหละแต่บ่ใจมันบ่ไปให้ความหมายในสิ่งที่มีมันก็บ่ยึดมันก็บ่เป็นสุขเป็นทุกข์กับสิ่งที่มันปรากฏ เนี่ยนี่แหละความฉลาดมันก็เกิดขึ้น ความโง่มันก็เหี่ยไปแหละ ความทุกข์มันก็บ่มี นี่แหละความสุขก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นความรู้สึกว่า สุขมันย้อนว่าบ่ยึดแล้วก็มันก็เออถ้ามันบ่ยึดหลายๆมันก็คือมันหมดตัวตนมันก็ บ่ทุกข์เลยบ่สุขเลยนะ เนี่ยนี่แหละคำว่าเข้านิพพานทางนิพพาน เนี่ยเฮาละแสวงหาหยังจะมาแก้ให้ใจ นี่ใจมันมีตัณหาอยู่ใจมันมีกิเลสอยู่ ยังมีความโง่หลงเป็นตัวตนอยู่มันบ่ สามารถที่จะ พ้นจาก ความเห็นตรงนี้ได้ดอก คนเฮามันแสวงหาข้างนอกเห็นอยู่บ่เพิ่นจังว่าโอ้ยเป็นเจ้านายใหญ่โตประสบความสำเร็จ นะมันสวนทางเดียวกับความสอนพระพุทธเจ้า ความสำเร็จก็คือความดิ้นรนกระวนกระวายจิตใจระงับ สงบเย็นนี่เนี่ยชีวิตขณะขณะนี่เนี่ย เออเจออย่างกระทบอย่างลดพอดีเป็นสุข เอามาส้มก็ บ่ได้ ยิ้มบ่ได้อย่างก็ฮู้อยู่ว่าเออสิ่งนี้มากระตุ้นให้เฮานี่มีมี ความเป็นเฮาคืออุปทานขันธ์ นะมันสิหลงในอารมณ์ที่พอใจนะนี่ นะมันสิสังเกตตัวนี้ได้บัดนี้เห็นบ่ เนี่ยแห่งทุกข์นี่แห่งแห่งแห่งสิเข้าใจง่ายแต่มันบัดว่าต่อต้านทุกข์ก็ต่อต้านนะทุกข์ผมบ่อยากเอาอย่าพักหนีบ่อยากเจอทุกข์ ปฏิบัติธรรมบ่อยากเจอทุกข์อยากเจอแต่สุข นั่งสมาธิอย่าเอาแต่ความสงบ บ่อยากเอาความบ่สงบ นั่งบ่สงบก็ว่านั่งบ่ได้สถานที่บ่ดีเสียงรบกวน วุ่นวายโพด ต้องไปหาหม้องสงบมันจังนั่งสมาธิได้ หลงไปละ สงบบ่สงบมันอยู่หม้องใด อยู่ในความคิดความเห็นเจ้าของตั้งขึ้นมา สงบเป็นแนวนี้บ่สงบเป็นแนวนี้ เสียงเขาดังของเขาก็ว่าบ่สงบ เสียงมันดังของเขาเฮาไปไปยุ่งอย่างกับเสียงเขา รูปเขาก็ ปรากฏอยู่ข้างนอกเฮาไปยุ่งอย่างกับรูปที่เฮาเห็น เนี่ยใจมีแม่นบ่เขาไปเสียเองใจมีแม่นบ่สร้างความเป็นเฮาขึ้นมาแล้วก็ไปเห็นแล้วก็บ่พอใจหรือพอใจเองเสียงคือกัน ได้ยินแล้วก็เขาก็อยู่ข้างนอกพวก เสียงอย่างก็ เฮาพอดึงเข้ามาคือเฮาได้คิดปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็บ่พอใจ หรือพอใจสูนสูนขึ้นมาในใจเจ้าของพี่เนี่ย นี่แหละจังว่าเฮาบ่เข้าใจธรรมชาติของใจ เนี่ยแหละโลกนี่แหละสัตว์โลกนี่แหละมันจะโง่หลงอยู่ใน สิ่งปรากฏไปเนี่ยนี่เพราะบ่มาเรียนรู้ความเข้าใจ คือความรู้ของพระพุทธเจ้า นั้นเพิ่นซื่อออกมาคือเฮาเห็นธรรมชาติที่บ่แม่นตัวตนก็เลยต้องอธิบายให้เฮาเข้าใจธรรมชาติสังขารทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏมันล้วนบ่เที่ยง เฮาสิไปยึดมั่นถือมั่นหยังสิมีความสุขกับหยัง มันหลอกลวงเฮา อิหยังหลอกลวงกิเลสในใจ มันบ่แม่นสิ่งข้างนอกหลอกลวงดอก มารอยู่ในใจนี่แหละเนี่ย เลสมารเนี่ย ถ้า ปฏิบัติธรรมนี่มันสิเฮ็ดให้มารมันหลง <laughs> ม่านมันหลงพระเจ้าเพิ่นว่าให้ปฏิบัติตามมรรค เนี่ยอริยสัจสี่นี่แหละ เนี่ยมรรคข้อสุดท้ายเนี่ยเนี่ยคือการสร้างสัมมาทิฏฐิเนี่ยความเห็นถูกต้องเนี่ยที่หลวงพ่อเพิ่นบอก คือบ่เห็นว่าเป็นเฮาเนี่ยนี่ม่านหลง ม่านคือตัวตนเนี่ยเนาะถ้าบ่มีตัวตนเนี่ยมันก็บ่มีม่านเข้ามาแหละ เอ๊ะมันก็หาแหละเอ๊ะอยู่ไสวะมันว่า ม่านม่านคือตัวกูตัวกิเลส มันละตัวใดม่านเราไปโทษผู้นั้นเป็นม่านผู้นี้เป็นม่านบ่มีแม้น เออผู้นั้นมาขวางกูกูสิไปวัดกูสิไปโปด ลุละเต้าก็มาเฮ็ดให้ทุกข์นะ เออม่านคือใจเจ้าของไปยึดมันก็ยังวะ มันบ่มีหยัง มันบ่มีหยังเฮ็ดให้เฮาทุกข์เฮ็ดให้เฮาสุข แยกแค่เฮาบ่เข้าใจธรรมชาตินี้ซื่อๆดอก เนี่ยนี่แหละมันก็เฮ็ดให้ม่านหลงแหละ เฮาก็บ่ติดบ่ติดในบ่วงม่านคือบ่ติดว่ารู้เฮาผัวเฮาของของเฮา แม้แต่มาติดในการปฏิบัติธรรมมันก็บ่ติดบ่ติดว่ามีพระพุทธเจ้ามีพระธรรมมีพระสงฆ์ อันนี้ก็คือม่านคือกันม่านในทางที่ เฮ็ดให้เพื่อไปเป็นเทวดาหั่นล่ะ เทวปุตตมารนั่นล่ะเห็นบ่ก็เป็นม่านได้ เออเฮ็ดให้เฮารู้สึกสุขกันเด้ โอ้มีความสุขเด้ในนั่งสมาธิอันนี้ม่านคือกันนะ บ่หลงเด้หลงเป็นตัวตน เนี่ยมันยังมีอัตตา เฮ็ดให้เฮามีความสุขไปเกิดเป็นเทวดาได้แล้วก็มาตายคือเก่า นะถ้าเฮา มุ่งเข้ามาในความบ่เป็นเฮานี่ทางมรรคคือเจริญ สติ รู้ขณะขณะเนี่ยเนี่ย ตั้งสติบ่หลับบ่หลับแล้วก็บ่ต้องเฮ็ดหยังบ่มีเฮาโผล่ขึ้นมานี่ นี่แหละความบ่เป็นเฮานี่แหละก็คือ บ่มีม่าน เออ ม่านก็คือกิเลสตัณหาอันเดียว มันก็บ่มีในใจ บ่มีม่านบ่มีกิเลสบ่มีตัวตนมันก็บ่ทุกข์ นี่ก็นี้แหละผลทุกข์ล่ะ ก็นี้แหละเมื่อผลทุกข์นะก็บ่มีเฮานี่แหละเมื่อผลทุกข์นะ ผลโลกนะอันนี้แหละเมื่อนิพพานนะ เนี่ย แต่มันหาแค่แวบเดียวเห็นบ่บ่มีกูแวบเดียวแล้วก็มาอีกกูก็มาอีกคือเก่า <laughs> นะ นี่แหละก็ฝึกไปแหละต่อเนื่องไปให้มันมีสติรู้ว่าบ่มีเฮาบ่มีเฮาไป กระทบหยังแล้วก็ สิ่งต่างๆก็ครูบาอาจารย์ก็พยายามอธิบายอยู่มันบ่ได้ เป็นหยัง เออ คนบ่ได้แม่นคนเพิ่นก็ย่อลงมาเป็นรูป เป็นนามเห็นบ่ย่อขึ้นมาแต่จริงๆแล้วก็รูปนามก็ก็เป็นแค่คำเว้าเป็นแค่สมมุติ รูปก็บ่มีนามก็บ่มี คือเว้าไม่ได้ เออเป็นใบแหละ เป็นแค่สิ่งปรากฏ <laughs> ชื่อเว้าตรงๆก็แค่ปรากฏ แค่สิ่งที่มาให้เฮาหูนะ เออ ผู้นั้นก็ไม่ได้ให้เฮาหูซื่อๆบ่ได้แม่นมาเฮ็ดให้เฮาทุกข์เฮาสุขเสียงเขาด่ามาก็มาเฮ็ดให้เฮาหูซื่อๆบ่ได้แม่นเฮ็ดให้เฮาทุกข์ เสียงส้มมาก็มาเฮ็ดให้เฮาหูบ่ได้แม่นมาเฮ็ดให้เฮาทุกข์สุขมันแค่สิ่งปรุงแต่ง ปรุงแต่งอยู่ไสปรุงแต่งในใจเจ้าของ เสียงด่ามาเฮาก็ปรุงแต่งขึ้นมาว่าโอ้ อันนี้เสียงด่าเด้ออันนี้เด้อ เออมึงต้องบ่พอใจเด้อนะมันก็โง่เห็นบ่ เสียงส้มมากก็เอออันนี้เสียงส้มเด้อมึงต้องพอใจเด้อ แล้วมันก็ปรุงขึ้นมามันก็ปรุงขึ้นมาเด้ก็สังขารปรุงขึ้นมามันก็แค่สังขารปรุง มันบ่แม่นเฮา ไปยึดหยังเนี่ยเนี่ยมันเห็นแล้วก็มันก็แค่สิ่งปรากฏเด้โอ้ความคำสอน พุทธเจ้าแนวนี้เนาะโอ้ว่าแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นให้เฮาเห็นแค่สิ่งปรากฏโอ้มันแม่นอีหลีเว้ยเฮาเลยเห็นหยังรถ บ่ได้แม่นเสียสิ่งปรากฏมันก็เป็นหมด เออเป็นแม่ยิ่งเป็น รู้เป็นโผเป็นพระเป็นชีแล้วก็เออพระดีพระไม่ดีแม่ชีดีแม่ชีไม่ดีผู้นั้นดีผู้นั้นไม่ดี ผู้นั้นโอนผู้นั้นจ้อยผู้นั้นงามผู้นั้นบ่งาม เนี่ยผู้นั้นเป็นแนวนั้นผู้นี้เป็นแนวนี้นี่แหละนั่นบ่ไปแหละเรื่อยๆแหละเรื่องเกิดเรื่องราวสมมติขึ้นมาแล้วก็เสพ กับการปรุงปรุงขึ้นมาในใจเจ้าของปรุงสุขปรุงทุกข์ขึ้นมาแล้วก็ดับดับดับ เออก็ปรุงขึ้นมาไม่ดับดับอยู่ในนี่แต่ละมื้อ เออบ่แม่นแต่ละมื้อแหละแต่ละขณะขณะนี่แหละ ขณะขณะนี่แหละ แวบขึ้นมากระทบอย่างแวบก็ปรุงขึ้นมาดับ เนี่ยหลวงพ่อบอกไปเรื่อยๆเนี่ย ไปเห็นแล้วก็แวบขึ้นมาแล้วก็ดับแล้วก็ไปเห็นอย่างเรื่อยๆก็มีกูไปเรื่อยๆบ่มีสติ ละขันธ์ห้า อุปทานขันธ์ก็มีกูไปเรื่อยๆกับสิ่งปรากฏ กูเฮ็ดหยังก็มีกูเฮ็ดตลอด กูร้อนกูหนาว กูสูนกูทุกข์เนี่ยก็มี ยึดอยู่ในอารมณ์ที่จิตที่จิตใจมันปรุงขึ้นมาเห็นบ่ โอ้เนี่ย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 เห็นอยู่บ่มารนะ เห็นอยู่บ่ศัตรูอันน่ากลัวนะ เออคือความโง่ในใจตน เหมือนความโซ่ความโง่เลยว่าความโง่ไปเลย เออ มันโง่มันก็ทุกข์มันก็ยึดมันถือมันเป็นตัวตนเลยเนาะ ศัตรูนะคือความโง่เจ้าของนี่แหละ เห็นหยังบ่พอใจนี่แหละสูนรถเห็นบ่ก็โง่เจ้าของทุกข์เจ้าของ แม้แต่สุขคือกันเห็นบ่มันก็ยังว่าโง่เนาะ เออ แม่นบ่เพราะว่า มีความสุขมันดีตัวเห็นบ่ มันสิโง่ได้แนวใด เนี่ยนี้แหละคนบ่เข้ามาศึกษาฟังธรรม คิดแต่ว่าไม่เฮ็ดบุญก็หวังความสุขก็จบ เฮ็ดแนวดีๆได้ขึ้นสวรรค์ก็ว่า พอละเฮา ให้อยู่เหนืออยู่เหนือสุขเหนือบุญบ่เข้าใจ ทำบุญละกิเลสบ่เข้าใจทำบุญบ่ให้เอาบุญบ่เข้าใจ ก็คือทำบุญไปนิพพาน คำสอนพระพุทธเจ้าน่ะพ้นทุกข์บ่ต้องมาเกิด มันมีมุ่งหมายให้เฮาได้ บ่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดพ้นในการทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนี่มันจบสิ้น เฮาพัดบ่เอา แนวดีๆ ดีที่สุดพัดบ่เอากับเห็นไปว่ามัน โอ้ย บ่คักบ่ว่าบ่ได้เสพอะนะเห็นบ่กิเลสมันว่ามันต้องได้เสพกิเลสเห็นบ่ เรื่องของกามมันต้องได้ดิ้นรนต้องได้ มีกูอะนะมีกูแล้วก็ได้ได้เสพในสิ่งที่พอใจ แต่ก็บ่ฮู้บ่ก็บ่ได้พิจารณาว่าเมื่อมีพอใจมันก็ต้องมีบ่พอใจนั่นแหละ มีสุขมันก็ต้องมีทุกข์มันมานำเดียว เมื่อหลงสุขมันก็หลงทุกข์ นี่แหละเป็นอย่างว่าบ่เข้าใจ เอาบุญก็เอาบาปเหมือนกันนั่นแหละ เมื่อไปเกิดเป็นเทวดามันก็มีบาปอยู่แล้วมันมีกรรมอยู่แล้ว เมื่อหมดบุญเทวดา แม่นบ่ก็ตกนรกได้ เกิดมาเป็นเศรษฐีก็ตายก็ตกนรกได้รวยส่ำใด รวยกับการ ได้กินดีอยู่ดี นั่นแหละจังว่าความสุขแท้จริงของเฮานั่นคือหยัง ความสงบทางจิตใจ คนมีบ้านใหญ่โต มโหฬารคฤหาสน์หรูนะคนที่อยู่ในหั้นนะเขามีความสุขอีหลีบ่ หึ เขามีความสุขอีหลีอยู่บ่ สุขมันอยู่มองจิตใจที่มันเข้าใจ ดังนั้นผู้ที่มีความสุขแท้จริงคือระงับจากกิเลสตัณหาแม้เพิ่นสินั่งอยู่โคนไหมเพิ่นก็มีความสุขคือพระพุทธเจ้าเพิ่น หลวงปู่หลวงตาหลวงปู่มั่นเพิ่นนั่งอยู่กลางป่าเพิ่นก็โอ้ยจิตว่าง บ่มีกูนะบ่ได้มีเรียกร้องผู้ใดมาเออมาสอยกูแน่กูสิเฮ็ดอันนั้นอันนี้กูสิสร้างวัดมาสอยกูแน่บ่มี <laughs> เออกูเรียกร้องกูโอ้คือบ่มีเพื่อศรัทธากูว่าบ่มีดอก มีแต่ว่าเออกูทุกข์มันมีกู เยอะเพื่อเฮ็ดสนองตัณหากูน้อนี่มันเห็นกิเลสตัวนี้ น่ะ มาเฮ็ดหยังก็จังว่าเฮ็ดด้วยปัญญาด้วยความฉลาดนี่บ่มันก็จังบ่ทุกข์ เอาไปด้วยเฮ็ดไปด้วยกิเลสตัณหามันก็ทุกข์การงานต่างๆเฮ็ดไปหวัง เอียงหลายๆมันก็ทุกข์เออให้เฮ็ดไปตามหน้าที่เฮ็ดไปตามเหตุปัจจัยมันสิชีวิตมันสิมีความสุขในการเฮ็ดงานเห็นบ่เฮ็ดหยังก็ได้ นี่แหละมันสิว่างๆจิตว่างๆเฮ็ดงานมันก็บ่เมื่อยเพราะมันบ่มีการบีบคั้นจิตใจบ่มีการบังคับใจเจ้าของเฮ็ด นั่นแหละเพิ่นจังว่าฉันทะความพอใจถ้าเฮามีศรัทธาแม้แต่มาถือศาสนาถ้าบ่มีศรัทธามันมาเฮ็ดมันก็ทุกข์ เราต้องศรัทธาเราต้องเชื่อมั่น มีความพอใจในการว่าเออมันมีประโยชน์เนาะอันนี้ นะเพราะจังเฮ็ดไปมันจะมีความสุข การปฏิบัติธรรมมันก็ เข้าใจเป้าหมายมันก็มีความสุขมันก็เห็นแล้วว่าโอ้ตัวกิเลสคือตัวตนที่ปรุงขึ้นมา ในการกระทำต่างๆแม้แต่ในกิจกรรม ในวัดเฮ็ดไปมันก็สิมีพอใจบ่พอใจได้โอ้มันก็เห็นแหละเห็นบ่ ธรรมชาติของจิตธรรมชาติของกิเลสเขาทำงาน ตัวตนนะ มันเห็นมันก็ รู้มันแหละแค่นั้นแหละ เข้าใจเขาไม่ได้แม้นว่า ไปละไปว่างเนาะ เออเพราะว่ามันมันละในตัวอยู่แล้วเข้าใจมันมันก็ มันก็บ่มาแล้วเออบ่มีตัวตนขึ้นมาแล้วมันม่านมันก็ลบแหละ เออ นี่มันเฮาก็โอ้ยเรียนเชิญเฮาแต่ม่านเข้ามาสิ่งสถิตอยู่ในใจเจ้าของ กิเลสมาร อืมเนี่ยแหละมัน มันสิงอยู่เห็นบ่เออกิเลส ความเป็นตัวตนนั่นแหละมันสิงอยู่เขามาด่านี่เห็นบ่ เนี่ย อิทธิฤทธิ์ของมารมันก็แสดงออกมาเลยแหละแปลงร่างเป็นยักษ์สินีขึ้นมาทันทีสูนขึ้นมาแต่ละคนก็ เออ หามาอาวุธหยัง เออรถถังระเบิดขีปนาวุธเห็นบ่ เออ สงครามทั้งโลกสงครามในครอบครัวก็มีหยังสักกระเบือมีดพร้า คว้าอย่างใดกูก็เอาอันนั้นแหละเห็นบ่สงคราม ผัวเมีย เนี่ยมันเกิดมาแต่ไสสงครามก็เกิดมาจากตัวกู <laughs> จิตใจของแต่ละคนนั่นแหละ เออ เอาความเป็นเฮาเป็นเฮามาร่วมกันแล้วก็ เออเฮาเฮาก็บ่พอใจเนาะบักอันนั้นเออคนนี้มาก็เออบ่พอใจคือกันเออเอาไปฆ่ามันซะเนี่ย ก็มีแค่นี้แหละกิเลสมีความเห็นว่า บักนั้นมีดีต้องฆ่ามัน นี่ก็ ร่วมกันมาว่าเออประเทศเฮาเนี่ยหมู่บ้านเฮา เออประเทศนั้นเฮ็ดกับเฮาในนี้ต้องฆ่ามันเนี่ย มาแต่ไสจากความเห็นที่ว่าเป็นตัวกูทั้งนั้นแต่ละคนก็เลยเป็นอุปทานโม่มาร่วมกันสร้างความเห็นที่ ผิด มาทำร้ายล้างกันเบียดเบียนกัน สร้างบาปสร้างกรรมให้เจ้าของ ชีวิตมันก็เลยโอ้ยเป็นไปด้วยความทุกข์ ต้องการฆ่าผู้นั้นกับผู้นี้ก็จอบสิฆ่าก็ทุกข์เดี๋ยว ความสุขอยู่ไสสะชีวิตดิ้นรน บีบคั้นย้อนกิเลสตัณหา นั่นแหละจังเฮาจังว่าโอ้เฮาอยู่ในประ ประเทศเอ่อที่มีคำสอนพระพุทธเจ้ามันสิเฮ็ดให้เฮาเนี่ยอยู่อย่างสงบ เนี่ยอยู่ผู้เดียวนั่นแหละความว่าสงบก็ได้ จิตใจมันก็เห็นว่า สงครามทางใจเป็นสิ่งสำคัญ เอ่อคือคือต้องชนะมารในใจคือกิเลสมารนั่นล่ะ บ่ได้มันรบกับไผดอก มันมันรบกับผู้นั้นผู้นี้เอาชนะผู้นั้นผู้นี้มันรบกับความยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งต่างๆที่มันตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงนี่นี่รบกับความยึดมั่นตรงนี้ ความรู้ในทางธรรมจึงว่ามา เอ่อ สอนให้เราเข้าใจความรู้ก็คือปัญญา อืมเป็นจังว่าปัญญาวุธอาวุธก็คือปัญญารู้แจ้งสังขารตามความเป็นจริง โดยอาศัยสติระลึก อืมรู้ ขณะขณะ ถ้ามีเฮาขึ้นมามันก็ เป็นทุกข์นั่นล่ะ คือว่าสู้กิเลสบ่ได้แพ้ นะแพ้ กับการกระทบนั่นล่ะก็นั่นแหละสนามรบ สนามรบของผู้ปฏิบัติธรรมคือคือสิ่งกระทบ นะกระทบตลอดเวลาอยู่แล้วเห็นบ่กระทบนั้นกระทบนี้ เออกระทบถ้ามีเฮาขึ้นมาเนี่ยแพ้มันละแพ้